นั่นแน่เต้นแล้วไป
ยังใหญ่เจ้าอยากเบิ่งรูปคนบ่
เบิ่งหยังกินได้เลขนำเขา
ได้ตัวใด
เอาอยู่ต้นตะปู
บ่ใส่ต้นใด ค่ะท่านผู้ชมขณะนี้ชาวบ้านเพิ่นกำลังกินข้าวเที่ยงกันนะคะ ขณะนี้แอดก็อยู่ที่ ดอนปู่ตาปู่ทองมานะคะ ค่ะนี่เพิ่น ชาวบ้านเพิ่นก็เคลียร์พื้นที่โอ้แปลนลาบ
แม่นเนาะ
จ้ะ มอง
แต่บักฮวงเป็นตาแซ่บเนาะหอม
เห็นอยู่ไสก็ใหญ่
เอาอยู่นี่ว่าซั่นเอ้า <laughs> ไปร้านบ่ได้ มันเห็นบักกี้มันเห็นอยู่ต้นไม้
ค่ะนี่ค่ะมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตอนนี้นะคะ
เออเห็น
อยู่ที่ดอนปู่ตา เตรียมพร้อม
พระเจ้าอัน
เตรียมพร้อมมื้ออื่น ค่ะท่านผู้ชม
หอมตำบักหุ่ง
เตรียมพร้อม วันพุธที่ 23เพิ่นก็จะมี บวงสรวงใหญ่นะคะ
มื้ออื่นหมอลำบ่แม่นบ่
ค่ะมีหมอลำนำ
มื้ออื่นมาอีก
มีหมอลำค่ะ เพราะว่าเพิ่น จะเฮ็ด
ได้นะใคร
บวงสรวงใหญ่แล้วก็ แก้บนพร้อมนะคะ รำถวายปู่นะคะ ปู่ตานี่ละดอนปู่ตาเฮานี่ละเพราะว่าปู่เพิ่นกะ
พระเจ้าคือเลี้ยงดีพุ่นเนาะ
มักหมอลำมักมวนประมาณนี้ล่ะค่ะ ไหน
ต้นใดนั่งลุงเอาอยู่ไส
ต้นเนื่องๆนี่บ่ อ๋ออยู่หม่องต้นวาสนา
เห็น
ขอเข้าไปซองเบิ่งได้บ่เนาะ
ไปใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปซองเบิ่งก่อนเนาะไปใหญ่ปะไปซองเบิ่งน้ำกันไป
นั่นแม่ที่เดียวไปนะเห็นนั่น
ค่ะนี่ล่ะค่ะอยู่ต้น ไม้ต้นนี้แอดกสิพามาซองเบิงนะคะ ที่มีเหมือน คล้ายๆรูปคนนะคะ คือคล้ายๆรูปปูเนาะ
สามบ่
เออแม่นอีหลีอ่ะมี
ไม่เห็นสามบ่
มีหูมีตานำ
เออเห็นบ่
ค่ะท่านผู้ชมเห็นอีหยังเอ๊ะ
เห็น11นี่ดิ
ใส่เห็นอยู่ใส่ค่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ11
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
อยู่ตรงไหน
ค่ะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่
นั่น11ตึ้งๆ
22 นะคะ 22 เป็นวันอังคารที่ 22 นะคะ
นี่น่ะ
พาพี่พาน้องนะคะพาพี่พาน้องมาเบิง
แม่นจ้ะ11
ซองเบิงต้นไม้ที่มี คล้ายๆรูปเหมือนปูเนาะ อ๋อแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
เห็น11เนาะ
ใส่เห็นตัวใด
โอ้ยจักมาเบิ่งเนาะ
ใส่อยู่หม่องใดใหญ่
เทิงๆเห็นบ่
ข้างบนบ่ข้างบนรูป
ใต้กับแม่น
ข้างบนสีขาว
สีขาวบ่เห็นหยังก่อน
แล้วอัน
แล้วเห็น11
เว้าแห้งๆแน่
กินข้าวแล้วท่านได้กินข้าว
เว้าแห้งๆแน่เห็นตัวใดก่อน
เห็น11
เห็น11อยู่หม่องจุดขาวๆนี่บ่
ได้บ่หั่น
นี่บ่อยู่จุดขาวๆนี่บ่
จุดๆขาวๆค่ะ
จุดขาวๆนี่เนาะนี่บ่นี่บ่ นี่เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าก็คือเนาะคืออีหลีดิ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าปึกหนาสาว
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่นนี่
ท่านผู้ชมเด้อเบิ่งซอยกันเห็นเป็นตัวใดก็
มื้อสำคัญ เฮาก็ แล้วแต่
แสดงความคิดเห็นเด้อค่ะเด้อแลกเปลี่ยนค่ะ
มื้ออื่นคนสิหลายจังว่ามื้ออื่นเฮาสิบ่ได้มาอยู่ทางในเฮาสิไป
ค่ะซอยกัน ค่ะขออนุญาตเด้อปู่เด้อลูกหลานขออนุญาตมื้อนี้ถ่ายทำ
เออ
ไปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน
คือบ้าน
ผู้เพิ่นอยู่ไกลนะคะ ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ
หาหยังมาไว้
เอานี่แอดก็สิถ่าย
ของมีหยังเฮาก็มาห้อยไว้
บรรยากาศอยู่ในนี่ค่ะ ในศาลดอนปู่ตาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะคือทั้งในตรงนี้นะคะ
เออ
หน้าเบิ่งตรงนี้ด้วยนะ
ใส่
เออ
คุณยายเบิ่งตรงนี้
เดี๋ยว เด้อค่ะเด้อค่ะ สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานขออนุญาตเด้อปู่เด้อขออนุญาตให้พี่น้อง FC ผู้เพิ่นอยู่ทางไกลเด้อให้ได้เห็นนำกันเด้อค่ะเด้อนี่บ่นี่บ่ตรงนี้บ่
เป็นเลข3
เอา
เนาะแม่นบ่ผู้ใดเห็น
เอาแม่นบ่เอามาเบิ่งจอยแหน่
เอาเบิ่งเอาไผเอามันครับเบิ่งเอาว่าเพิ่นดวงอยู่กับปู่ปู่เพิ่นจังใดจังใด
11ชัดบ่โอ้
มั่นใจมากว่าเห็น11ชัด
พี่สาวเราบอกว่าเห็น11ชัด เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อโอ้ยสาธุ
บอกแล้ว
อย่ามีฝนเด้อมื้ออื่นใส่ละใหญ่
ตรงบ้ากับคือจัง
ใส่ละใหญ่มองใด11น่ะ เอา
เทิงคุณน่ะมือเทิงเทิงคุณน่ะงามบ่
นี่บ่
งามบ่
โอ้
งามบ่
ค่ะค่ะค่ะ
งามเนาะ
11ค่ะท่านผู้ชม พี่สาวเราเห็น11
งามค่ะ
ตาดอนมี
ค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าเผื่อว่า
ว่างๆแค่กัน ตักขยะ
มีโชคมีลาภปู่เพิ่นประทานให้เนาะ
บ่เยอะเงื่อนนี่
ค่ะขออนุญาตปู่แล้วล่ะขออนุญาตคุณตาที่เพิ่น
ตักประจำดิไว้มัน
อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
มันจำเป็นเฮาจังได้มีอาวุธอยู่เออ
เปลี่ยนออกขั้นนี้เปลี่ยน
เดี๋ยว
มันมีนี่น้ำนี่เดี๋ยวล้นลงมาเนี่ยน้ำมันเนี่ยน้ำไอ้ที่เขาขั้นเห็นไหม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้คันผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ได้เด้อ
นี่แหละจังว่ามาถางอยู่เอาหินมาไปบอกเสียยาเสียยาก็ว่าฝนตกตกลงบ่บ่ได้
ต้นหยังนอนี่
ต้องตามไป
บ่ได้ไปใต้
แล้วนำมันเลย
อยู่นี่ก็ล้วนมีแต่ตัวเลขตัวเด็ดหมดละเนาะ
ปั้นเครื่องไม่หลดน้ำล้นเนาะพอ
ต้นหยังพ่อนี่ต้นนี่ นี่ต้นนี่
ต้นนี้อย่าง
ต้องเบิ่งใบ
ใช่
โอ้
ว่าแล้วเนาะเขาปอบตาย
ต้นบากไอ้นั่นแม่บักไอ้ยังที่เฮายิงอหยังบังโอ้แม่
คือใบโกท่าบ่
ว่าไอ้ที่เฮาหมักสมพ่อโอ้ไม่หมักหยังก็ไอ้ที่เฮาไปยิงบังโคแม่
บังอันบังบกบังอันนั้นบ่พ่อ
เออที่ยิงดังต่ำบ่แม่น
เห็นแล้วบ่
เนี่ยต้นเดียวกันเออต้นเดียวกันนี่ใบมัน
จ้าจ้า
เนี่ยลืมชื่อพี่หน่วย
เห็นเป็นตัวเลขแล้วบ่เนี่ย
เห็นแล้วใหญ่แล้วเห็น11
เห็นอยู่ไสล่ะ
นั่นเด้ถามใหญ่
อยู่หม่องใด
งามงามว่าซั่นแล้ววะ
โอ้นี่บ่
เป็นหน่วยหลายๆ
นี่ค่ะก็คือสถานที่บริเวณ ดอนปูตา ปูทองมาของ นี่แหละค่ะ ชาวบ้านหนองบัวบานเขาเจ้าที่ได้มากราบไหว้เคารพบูชานะคะ เดี๋ยวแอดสิพาเบิ่งบรรยากาศล้อมรอบให้ทั่วๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางในเพิ่นกะมาทำความสะอาดชาวบ้านมาทำความสะอาดซอยกัน นี่ค่ะ คาดว่ามื้ออื่นคนสิหลายอยู่นะคะ มื้ออื่นคนสิหลายก็อาจแอดอาจสิบ่ได้เข้ามาข้างในนี่เด้อค่ะเด้อสิบ่ได้เข้ามาข้างในเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจสิอยู่พุ่นละรอบนอกรั้วเหล็กตรงนั้นนะคะพุ่นทางพุ่น เพราะว่าเพิ่นก็สิกันนักข่าวบ่ให้นักข่าวเข้ามานะคะ
เห็น17
เห็นตัวใดเนาะคือเป็นแต่เห็นหลายตัวแท้
เราบ่เห็นเป็นตัวอื่นดิย่าเราเห็นแต่11เท่านั้น11เท่านั้นเรามั่นใจหลาย
บ่แล้วมั่นใจ11กันบ่
เราเห็นเท่านั้น
แต่บานนี้เด้อสิเบิ่งเกตสิเบิ่งเด้อบัดนี้13
ใช่
นี่
เดี๋ยว
อยู่ใต้อยู่ใต้ครอบอยู่เป็นคือเสือ
ซูม อยู่ ข้อปูบ่
แม่นจ้ะ
ใต้ข้อเสือปูบ่
แม่น
เห็นแตภาพปูนี่แล้วชัดเจนเลยนี่
นั่นน่ะ
ปูหอยเหรียญเลยตัวนี้
13มา
ห้อยเหรียญเออเลข3
13เนาะ
13ละท่านผู้ชม เอาค่ะ
โอ้เห็น33ตัวนั้นเห็นเป็น33นะ
เข้ากันอยู่กับเลขปู510
แต่ว่าเบิ่งจังซี่13ชัดอีหลีอยู่ข้อเสือเลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เห็นแล้วผู้11งามเปิดจึง
แม่ใหญ่ก็มาจ้องแต่11บ่ใหญ่
เราเห็นชัดเด้
ใส่
จ้ะ
เฮาเว้าแห้งๆแน่
โอ้ย
ว่าจังใดก็ใหญ่ เพิ่นบอกใหญ่ว่าจังใด
บ่บอกว่าเพิ่นมาเว้า
เออเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าจังใด
เพิ่นสิมา
บัดนี้สิให้สามตัวอ๋อวังหันให้สองตัวเนาะวังหันเข้าสองตัว
งวดนี้สิให้สามตัวตรงๆนะถูกน้ำกันทุกคน
งวดนี้สิให้สามตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชม รอติดตามเด้อค่ะ วันที่ 23 วันพุธที่ 23 คือวันพรุ่งนี้
มื้อนั้นน่ะ
ค่ะ มื้อนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มา
เตรียมงาน
เตรียมงานนะคะ เตรียมเคลียร์พื้นที่สถานที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังพักเที่ยงกินข้าวกันนะคะ ซุ่มข้าวกันกิน
มาไปเบิ่งหม่องต้นอันนั้น เขาเจ้าบอกว่าไปเบิ่งเลขเพิ่นให้ทายอยู่ที่ต้นไม้ได้บ่จ๊ะ
ขออนุญาตไปส่องหม่องหั้นได้บ่
จ้า
จ้า จ้า บ่ ค่ะ ค่ะ
พอมีคนเขาเจ้าบอกว่าเห็น 80 มันว่า
มื้ออื่นให้อยู่บริเวณทางนอกบ่พ่อผู้ใหญ่
จ้า
โอเค โอเค
ได้ค่ะ มื้อนี้ขอเก็บบรรยากาศทางในไปฝากพี่น้องก่อนเด้อ ค่ะ สาธุปู่เด้อ ลูกหลานขออนุญาตในเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องอยู่ขอนดู่ใหญ่นะคะ ขอนดู่ใหญ่ อยู่ข้างหลังศาลปู่ ไปค่ะ ไปส่องเบิ่งนำกัน โอ้ย เบิ่งพื้นค่ะ ฝนก็ตก พื้นก็ชื้นแฉะ แอดก็ได้คอยย่างย้านมื่นล้ม
นี่ล่ะ ตรงที่เอฟซีหลายๆ คนที่เพิ่นมาว่าเห็นเป็น 880 เนาะ ก็ยังอยู่คือเก่านะคะ
เดี๋ยวหาเบิ่งเนาะ สะดุดตาหม่องใด พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแอดก็สิคอยถ่ายไปช้าๆ นะคะ ใส่ 80
นี่ล่ะ มันก็เป็นเลข 8 เลขหยังอยู่นี่ เลข 8 เลข 0 เนาะ ที่เขาเจ้า ที่เพิ่นมาถ่ายหลายๆ คนนี่ก็เป็น 80 เพิ่นส่งคลิปมาเบิ่งนี่ โทษเออ
นี่ โอ้ย นั่น 80 แม่นอีหลีอะ
นี่ล่ะ นี่ค่ะ 880 เลยนี่
80 บ่ ข้างบน 00 เด้นั่นเนาะแม่เนาะ
เป็น 00 หรือว่าเป็นเลข 8 ก็ได้
แต่ที่จังของ
จ้ะ
ตรงใดจ้ะ นี่บ่ ขอให้ชัดๆ เลยเด้อจ้ะ
โอ้ย งาม ชัดเจนมาก
ขอชัดๆ เด้อปู่เอ้ย อ่ะ บาดนี้ ชัดแล้วบาดนี้ คือได้ เต็มจอแล้วค่ะ 880 หรือว่าจะเป็น 00 กัน
ปู่ซื่อๆ
ค่ะ
แต่ว่าทันได้ได้โชคนำเพิ่นดอก
ค่ะ งวดนี้ก็มาเอาด้วยตนเองเด้อ มื้ออื่นมาอีกเด้อ
ฉันมาอยู่มื้อนี้เอาบักพร้าว
ค่ะ
เอาน้ำแดง เอาดอกไม้ เอาเทียนมา
นี่ล่ะค่ะ เลข 80
ชัด
งามงาม ชัดเจนแล้ว ข้างบนก็น่าจะเป็น 00
เด้อปู่เอ้ย ลูกหลาน
ข้างล่างนี่ก็อาจจะเป็น 80 นะคะ
แต่ว่ามื้อนั้นเห็นอยู่ไสว่าสาร
นี่เนาะ นี่เนาะ
มื้อนั้นที่เฮาลูบอยู่ไสฮะ
อันฝนตกมัน
มันได้บ่
เออ ลบแล้ว อยู่ตรงนั้นล่ะ
งวดบางนึงฉันเบิ่งอยู่ ฉันได้ไปซื้อฉันนำวัดจุดสี่
ค่ะ
83 น่ะ เพิ่นบอก ฉันเขียนไว้ เพิ่นบ่ซื้อ แต่ว่าดวงเฮาบ่ทันได้มีเนาะ
จ้า จ้า
ทันได้มี
แต่อยู่วัดจุมศรี
บ่เลขออกแล้ว ป๊าด ฉันว่าป๊าด ปู่บอกถืกกระโดดซึ่งก็ไปเสีย
ฮอดบ่ได้กลับ
ดวงเนาะจ้ะ เฮาบ่ทัน
ฉันบอกอันแฟนเพิ่นโทรมาหาพ่อใหญ่ที่เพิ่นอันปฏิบัติอยู่นี่นะผู้ใส่ชุดขาว
จ้ะ
มีเบอร์โทรแล้วเด้
จ้ะ
แฟนหังว่าได้แล้ว
ค่ะ
ไปถามแต่คนขายของอยู่หนทาง
จ้า
แต่ที่นี่ผัดแม่นอันเจ้าของเขียนไว้บ่ซื้อ เสียดาย
มันยังบ่ทันฮอด
ข่อยก็ยังฟังแฟนเจ้าเว้า ข่อยยังเขียนไว้ แฟนเจ้ามาถ่าย
จ้ะ
ฉันยังว่า โอ้ย จะขอเบอร์โทรแล้วแน่ หาได้โชคให้ลาภก็ได้ไปทำบุญนำลาว
แล้วก็ ฝากเบอร์ไว้อยู่ที่นำคลิปก็ได้ บ่เห็น
ฉันบ่ได้จดไว้ ยังว่า
ค่ะ เอามื้อนี้ก็ค่อยเอา
จ้ะ เพิ่นว่า โอ้ย
ขอถ่ายแคป
โชคหมานได้ไปเฮ็ดบุญ เพิ่นว่า จ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดบุญกฐินอีหยังเพิ่นเว้าไปเนาะ
ค่ะ
ฉันเลยว่า อัน โอ้ย เรา
จ้ะ
เราไปนั่งอยู่อันหม่องอันมีฮ้านพระเนาะ
ค่ะ
ฉันก็เบิ่งตลอด ติดตามเจ้าตลอดเด้อ
บ่ได้เห็นหน้า
มันก็เห็นหน้านี่ติ
จ้า
เห็น ค่ะ ก็ติดสถานการณ์ดอนปู่ตาตอนนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ในตอนนี้นะคะท่านผู้ชม ลานนั่นก็คือสิเป็นทางเวทีหมอลำเพิ่นตั้งไว้พุ้นล่ะค่ะ ทางต้นสำสา ต้นจามจุรีนะคะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ บริเวณดอนปู่ตาไปให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็นเคยมาก็อยู่ใกล้ๆ ก็เชิญเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นวันพุธที่ 23 นะคะ มาไหว้ขอพร ขอโชคกับปู่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ติดตามทางแอดรัตมณีในวันที่ 23 วันพุธที่ 23 คือวันพรุ่งนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ